สวัสดีครับ เรือนจำจังหวัดสกลนคร สังกัดกระทรวงยุติธรรม ขอนำเสนอเรื่องที่สำคัญมากในการทำงานของเรานั่นคือค่านิยม และวัฒนธรรมองค์กรของกระทรวงยุติธรรมครับ การส่งเสริมค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม ค่านิยมคือแนวทางที่องค์กรปรารถนาให้ผู้ปฏิบัติงานปฏิบัติต่อกัน เพื่อใช้แยกแยะว่าสิ่งใดถูกต้อง หรือสิ่งใดเป็นสิ่งที่ดีงามในองค์กรแห่งนี้ และเมื่อมีการถ่ายทอดจากรุ่นหนึ่งไปสู่รุ่นหนึ่ง จะนำไปสู่วัฒนธรรมองค์กรภายในหน่วยงานหรือองค์การ เป็นแนวทางและเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมและทัศนคติ จนกลายเป็นภาพลักษณ์และบุคลิกภาพของความเป็นหนึ่งเดียวของบุคลากร ในกระทรวงยุติธรรม และได้ให้คำนิยามไว้ดังนี้ ความสุจริต ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องโปร่งใส เที่ยงธรรม พร้อมให้ตรวจสอบ และปฏิบัติตนตามหลักคุณธรรม และจริยธรรม ไม่มุ่งหวังและแสวงหาผลประโยชน์อันมิควรได้จากการปฏิบัติงาน จิตบริการ มุ่งมั่นให้บริการด้วยความเต็มใจ มีความสุภาพ เป็นมิตร กระตือรือร้น ให้บริการให้ความช่วยเหลือทันทีโดยไม่ต้องร้องขอ และให้บริการอย่างรวดเร็วและเท่าเทียม ยึดมั่นความยุติธรรม ยึดมั่นและยืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม โดยมุ่งพิทักษ์ผลประโยชน์ของประเทศชาติ และประชาชน เพื่อความยุติธรรม กล้าตัดสินใจและกล้าที่จะปฏิบัติหน้าที่ราชการให้เป็นไปตามความถูกต้องเที่ยงตรง วัฒนธรรมองค์กรกระทรวงยุติธรรม เป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจของกระทรวงยุติธรรม ไปสู่ความสำเร็จประกอบด้วย Justify ยึดถือความถูกต้องและมีเหตุผล ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความถูกต้องและเที่ยงธรรม ตระหนักสำนึกในหน้าที่โดยยึดหลักตามกฎหมายและหลักจริยธรรม ไม่เรียกร้องรับทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์ตอบแทนในทางมิชอบ Unity ความสามัคคีและเป็นหนึ่งเดียวกัน อุทิศเวลาของตนให้แก่ราชการ ไม่ละทิ้งหรือทอดทิ้งหน้าที่ราชการ ให้ความร่วมมือหรือมีส่วนร่วมในโครงการกิจกรรมสาธารณประโยชน์ขององค์กรอย่างสม่ำเสมอ และแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์และทัศนคติเชิงบวกระหว่างกัน Service Mind มีจิตบริการ บริการด้วยความสุภาพใช้น้ำเสียงในการพูดที่สุภาพเหมาะสม และสามารถควบคุมอารมณ์ได้ดี ให้บริการด้วยความสะดวกรวดเร็ว ให้ความช่วยเหลือทันที โดยไม่ต้องร้องขอและไม่เลือกปฏิบัติ True Equality ความเสมอภาคเท่าเทียมไม่เลือกปฏิบัติ ให้คำแนะนำเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ขั้นตอนของกฎหมายให้ผู้รับบริการทราบเสมอ ให้บริการด้วยความเสมอภาคยุติธรรม และไม่เลือกปฏิบัติโดยอาศัยเหตุของความแตกต่างในเรื่องเชื้อชาติ เพศอายุสภาพร่างกาย Innovation สร้างนวัตกรรมในการพัฒนางานให้ก้าวหน้า ศึกษาและค้นหารูปแบบหรือวิธีการใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาปรับปรุงการทำงาน นำเทคโนโลยีที่มีอยู่ขององค์กรมาประยุกต์ใช้ในการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น กล้าเสนอแนวคิดหรือทดลองทำงานตามแนวทางแบบใหม่ เพื่อให้เกิดนวัตกรรมภายในองค์กร เช่นความพร้อมรับความท้าทายและสร้างการเปลี่ยนแปลง ไม่กลัวงานที่ยากมองอุปสรรคเป็นความท้าทาย สนใจใฝ่รู้กระตือรือร้น และพัฒนาความสามารถเพื่อสร้างให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ Experts ความเชี่ยวชาญในงาน พัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ความสามารถและชำนาญ ในการปฏิบัติงานมีทักษะที่หลากหลาย สามารถปรับตัวได้ทันกับยุคดิจิทัล และหมั่นฝึกฝนความรู้และทักษะที่มีให้เกิดความเชี่ยวชาญ ค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรของกระทรวงยุติธรรม เป็นสิ่งที่ช่วยเสริมสร้างองค์กร ให้มีความเข้มแข็ง และทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณครับ